เออ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่น่าจะได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะ ยุ่งวุ่นวายอันนี้เสร็จสองเจ้าก่อนเมื่อวาน โอเคเห็นแล้ว อันนี้เป็นที่ผูกข้อมือนะคะตอนนี้จะเป็นสีฟ้า อาจจะไม่ได้ถ่ายไม่แน่ใจว่าไม่ได้ถ่ายรูปสีฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างสลับได้ทั้งสองข้าง ประมาณนี้ โอ้ทำไมแดงจัง หน้าเรา ไม่ได้แดงเพราะมือฉันแดงมากเลย แล้วก็สีขาวนะคะ อันนี้คือสีขาว ตอนนี้เป็นดอกไม้ผูกข้อมือนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ทำไว้วันก่อนนู้นเสร็จแล้วพอดีน้องเขาเริ่มตก ก็รีวิวให้ดูโดยการใส่แบบนี้ แต่โบสีน่ารักอะสีนี้ชอบ เดี๋ยวรอคนมาขอก่อน หาคนยังขอไม่ได้ ยังไม่เกิด อืม อันนี้ก็คือ เตรียมแพ็คใส่ถุงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำที่ติดหน้าอก เดี๋ยวมาให้ดูที่ติดหน้าอกแล้วก็ ไม่ได้ทำงานตัวเองขายเลย เพราะว่าไม่ว่าง อืม อันนี้เราจะแพ็คให้กับเองนะคะ เป็นหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งงาน เพื่อกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็อย่างพวกกล่องพวกอะไรพวกบับเบิ้ลพวกอะไรเนี่ยเราก็จะแพ็คเอง เดี๋ยวนี้มันมี ขนส่งหลายอย่างนะคะ พวกนี้ดอกไม้จริงดอกไม้แห้งสามารถไปได้ ค่อนข้าง ไม่ค่อย อยากจะนอนมากเลยง่วงมากเลย ก็ ถ้าหลับคาโต๊ะก็จะไม่อนุญาต มาก็จะ อืม